ข้อ 91 ค่ะขึ้นเรื่องของภูมิศาสตร์แล้วเนาะ10 ข้อสุดท้ายจะเป็นภูมิศาสตร์แล้วค่ะถามว่านะคะข้อใดค่ะเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของแม่น้ำเรื่องของแม่น้ำนะ ดูทีละอันเลยค่ะข้อ 1 บอกว่าที่ราบลอนลาดลักษณะของที่ราบลอนลาดนะคะเป็นลักษณะของที่ราบสูงสูงต่ำๆใช่ไหมที่ราบสูงต่ำที่เกิดจากการพัดอะไรคะ พัดเอาลมเนี่ยพัดพามาเกิดการผุพังสลายตัวของหินตามบริเวณที่ลาดเขาหรือว่าเนินเขาที่เตี้ยนะคะทำให้เกิดเป็นลักษณะของที่ราบที่สูงสูงต่ำๆไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้เกิดจากลักษณะของการทำของลมนะคะ ลมหรือว่าลักษณะของเวลาที่มันมีอะไรมาพัดพามันไปผุพังตามวันเวลาเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องของแม่น้ำค่ะอันนี้ผิดนะคะต่อมาค่ะข้อ 2 ทะเลสาบรูปแอกทะเลสาบรูปแอกเนี่ยเกิดจากการที่ปกติเป็นแม่น้ำคดเคี้ยวอย่างนี้ลักษณะแม่น้ำเลี้ยวมาอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งผ่านไปแม่น้ำก็เปลี่ยนไป กลายเป็นว่าแม่น้ำไหลตรงอย่างนี้ เปลี่ยนไปนะคะเวลาเปลี่ยนไป ตอนแรกเนี่ยแม่น้ำจะไหลอ้อมๆอย่างนี้มา พอเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยแม่น้ำชับเป็นเส้นตรงแล้วกลายเป็นทะเลสาบเนี่ยตรงนี้เป็นรูปแอกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเกิดจากการกระทำของแม่น้ำค่ะ ถูกต้องต่อมาค่ะข้อ 3 คือเนินตะกอนรูปพัดเนินตะกอนรูปพัดเนี่ยคือลักษณะของตะกอนนะคะที่ไหลมาตามน้ำบริเวณเชิงเขาพบมากในภาคเหนือ น้ำเนี่ยมันไหลมาแล้วก็กลายเป็นเนินตะกอนเกิดขึ้นนะคะเพราะอันนี้เกี่ยวข้องกับน้ำค่ะ ไหลมาตามน้ำนะแม่น้ำมีส่วนเกี่ยวข้องพบตามพวกแม่น้ำภาคเหนือนะคะก็คือจากที่สูงลงที่ต่ำเนี่ยพัดเอาตะกอนมาจากตะกอนมันไปทับถมเป็นลักษณะของรูปพัดนั่นเองต่อมาค่ะข้อ 4 ดินดอนสามเหลี่ยมดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยนะคะก็คือพบบริเวณปากแม่น้ำนั่นเองพบบริเวณปากแม่น้ำพัดพาเอาพวกความอุดมสมบูรณ์นะคะมารวมกันเป็นลักษณะดินดอนสามเหลี่ยมเช่นพบมากพวกอะไรคะในอ่าวไทยเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของแม่น้ำเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากแม่น้ำนะคะก็จะตอบ3ข้อเลยก็คือลักษณะของทะเลสาบรูปแอกใช่ไหมคะเนินตะกอนรูปพัดแล้วก็ดินดอนสามเหลี่ยม คำตอบก็คือตอบข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4นั่นเองค่ะ ข้อ 92 ค่ะถามว่าในแผนที่อากาศสมัยใหม่ค่ะบริเวณที่มีสัญลักษณ์ L ปรากฏจะมีลักษณะอากาศเป็นอย่างไร 1. เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ 2. เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง 3. เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ 4. เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศสูง เห็นไหมคะก็จะมี4คำตอบมาใช่ไหมน้องๆจะสังเกตเลยว่าเวลาตอบเนี่ยต้องตอบไม่ข้อใดข้อ1ของ1 2ไม่ก็ข้อใดข้อ1ของ3 4ใช่ไหมจะได้มา2คำตอบนั่นเองแล้วก็มาทำความรู้จักตัว L กันก่อน L นะคะมาจากคำว่า low low แปลว่าอะไรคะต่ำใช่ไหม low ต่ำ คือความกดอากาศต่ำค่ะลักษณะของความกดอากาศต่ำก็คือสภาพอากาศนะคะที่มีน้ำหนักเบาลอยตัวได้สูงเพราะว่ามันมีการกดต่ำนั่นเองกดได้ต่ำนั่นเองนะคะกดได้ต่ำลักษณะการกดเนี่ยกดได้ต่ำมันก็เลยลอยตัวได้สูงนั่นเองอากาศก็จะร้อนค่ะลักษณะของอากาศร้อนนะอากาศร้อนเนี่ยจะเป็นอากาศที่เบา ต่อมาค่ะตัว H แถมตัว H ให้หน่อย H คือคำว่า high ค่ะคือความกดอากาศสูง คือสภาพอากาศที่มีน้ำหนักมากลอยตัวได้ต่ำเพราะว่ามีการกดสูงมีกดมันมาสูง อันนี้จะเป็นลักษณะของอากาศที่หนาวเย็นนั่นเองเห็นไหมคะว่าต่ำจะเป็นร้อนสูงก็จะเป็นหนาวใช่ไหมหรือแปรผันตรงข้ามก็คือทำไมคะอากาศร้อนนี่อุณหภูมิเป็นไง อุณหภูมิก็จะสูงใช่ไหมคะ ถ้าอากาศหนาวก็อุณหภูมิเป็นยังไงคะอุณหภูมิก็จะ ต่ำ สังเกตไหมว่าสองค่านี้จะทำไมคะแปรผกผันกันใช่ไหมจะไม่เท่ากันถ้านี้ต่ำอันนี้ก็จะสูงถ้านี้สูงอันนี้ก็จะต่ำ เพราะนั้นเราก็มาดูกันค่ะ ข้อ 92 ถามหา L ใช่ไหมแสดงว่าเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศแบบไหนคะความกดอากาศแบบ low ก็คือแบบต่ำถูกต้องไหมคะคำตอบข้อนี้ก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความกดอากาศต่ำอุณหภูมิก็จะต้องทำไมคะลักษณะของอุณหภูมิก็จะต้องสูงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือตอบข้อ 2 กับข้อ 3 ค่ะ ลักษณะ ในแผนที่อากาศสมัยใหม่นะคะบริเวณที่เป็นสัญลักษณ์ L ปรากฏจะมีลักษณะหมายความว่าเป็นลักษณะอากาศแบบที่เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำและมีอุณหภูมิสูงนั่นเองคำตอบก็คือตอบข้อ 2 กับข้อ 3 ค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆตอบถามเปลี่ยนถามเป็น H น้องตอบแบบนี้ค่ะต่ำกับสูงนะ จะตรงกันข้ามกันค่ะ ข้อนี้ตอบ 2 3 มาค่ะข้อ 93 ค่ะถามว่าป่าชายเลนนะคะมีประโยชน์อย่างไรป่าชายเลนมีประโยชน์อย่างไรนะคะ มาดูกันข้อ1บอกว่าเป็นแหล่งอาหารอันนี้ถูกต้องเลยเป็นแหล่งอาหารอะไรคะเพราะว่าเขาบอกว่าป่าชายเลนเนี่ยเหมือนเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำใช่ไหมเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำแล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารของคนได้ด้วยเพราะว่ามีพวกต้นไม้พืชไม้ที่มันมีความอุดมสมบูรณ์มีปลาใช่ไหมอุดมสมบูรณ์ ข้อ2บอกเป็นแหล่งรายได้ค่ะทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของทรัพยากรต่างๆสามารถเอาไปขายได้ทั้งสิ้น ต่อมาค่ะข้อ3บอกว่าช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งอันนี้แน่นอนเลยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของอะไรคะแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนั่นเองข้อ4ค่ะบอกว่าก่อให้เกิดความหลากหลายของพืชและสัตว์อันนี้แน่นอนเลยเพราะว่าบริเวณป่าชายเลนเนี่ยจะพบพืชที่ไม่เหมือนอันอื่นเช่นพวกไม้โกงกางไม้แสมเป็นต้นพวกสัตว์แปลกๆนะคะก็จะพบในป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศอีกแบบหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือทั้ง4ข้อเลยเป็นทั้งแหล่งอาหารแหล่งรายได้รักษาสมดุลแล้วก็ก่อให้เกิดความหลากหลายของพืชและสัตว์นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1ข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4นะคะน้องๆก็ฝน4ข้อได้เลยอันนี้เป็นลักษณะของโจทย์ที่ค่อนข้างง่ายแต่ว่าหลายคนเนี่ยจะแบบลังเลว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ก็เลยทำให้พลาดคะแนนข้อนี้ไปนั่นเองค่ะ4นะคะก็เป็นโจทย์วิเคราะห์อีกแล้วถามว่าข้อใดค่ะทำให้ระบบนิเวศของโลกขาดสมดุล อะไรทำให้ระบบนิเวศของโลกขาดสมดุลนะคะข้อ1ค่ะเริ่มที่ภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนนี่ส่งผลให้ขาดสมดุลใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะทำให้อะไรคะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงพอสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนี่นะคะทำไมเกิดอะไรขึ้นก็เกิดจากการที่พอสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยสัตว์เหล่านี้ก็จะไม่สามารถปรับตัวได้ทำให้อะไรคะโลกร้อนเกิดมลพิษต่างๆเกิดขึ้นทำให้อะไรคะสัตว์และพืชเนี่ยเกิดการสูญเสียของชนิดพันธุ์หรือสายพันธุ์ออกไปได้นะคะก็เลยขาดสมดุลได้ อันนี้ถูกเนาะต่อมาค่ะข้อ2บอกว่าตัดไม้ทำลายป่าลักษณะของการตัดไม้ทำลายป่าก็คือทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะคะแล้วก็ทำให้สัตว์เนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยระบบนิเวศก็จะสูญเสียไปอันนี้ถูกต้องข้อ3บอกว่าการเกิดก๊าซเรือนกระจกการเกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะก็จะส่งผลทำให้เกิดข้อ1ใช่ไหมคือภาวะโลกร้อนเกิดเป็นลักษณะภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นซึ่งก๊าซเรือนกระจกนี้ก็ส่งผลทำให้เกิดอาจจะเกิดมลพิษก็ได้ ซึ่งมลพิษก็จะไปส่งผลต่อระบบนิเวศเหมือนกันนะคะก็ถูกต้องต่อมาค่ะข้อ4บอกว่าเรื่องของการใช้ดินซ้ำซากและบ่อยครั้งอันนี้ก็คือทำให้เกิดปัญหาอะไรคะดินซ้ำซากและบ่อยครั้งทำให้เกิดปัญหาเรื่องของดินจืดถูกต้องไหมดินจืดขาดความอุดมสมบูรณ์ ดินจืดค่ะความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบนิเวศไหมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะคำตอบของข้อที่ทำข้อที่ถูกก็คือข้อใดที่ทำให้ระบบนิเวศของโลกขาดสมดุลนะคะก็มีเรื่องของภาวะโลกร้อนเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เรื่องของการเกิดก๊าซเรือนกระจกนั่นเองคำตอบข้อนี้จะตอบข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ3นั่นเองค่ะตอบ3ข้อเนาะ อันนี้ก็คือสังเกตนะคะว่าปีหลังๆเนี่ยลักษณะของข้อสอบภูมิศาสตร์จะไม่ออกเป็นคำถามเกี่ยวกับภูมิศาสตร์โดยตรงจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องสภาพแวดล้อม ในสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะคะทำให้หลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์แบบให้แน่นมากก็ได้น้องก็ยังทำโจทย์ส่วนนี้ได้นะคะข้อ15ค่ะท่านจะแนะนำกรมทรัพยากรน้ำให้แก้ไขวิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรน้ำอย่างไร 1. สร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำ 2. จัดสร้างท่อส่งน้ำชลประทานเพิ่มเติม 3. บำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะ 4. ฟื้นฟูการใช้ประโยชน์และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับแหล่งน้ำ ลักษณะนะคะเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำเนี่ยน้องๆก็ต้องมาดูว่าอะไรจะช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตทรัพยากรน้ำได้บ้างข้อ1เลยค่ะบอกว่าสร้างเขื่อนการสร้างเขื่อนเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องการใช้ทรัพยากรน้ำหรือเปล่าการสร้างเขื่อนนะคะทำให้อะไรเอ่ยทำให้โลกร้อนมากขึ้นในระยะยาวนะสำหรับระยะยาวนะคะเพราะว่ามีการทำลายผืนป่าขนาดใหญ่ใช่ไหมทำให้โลกร้อนค่ะ โลกร้อนนะทำลายผืนป่าขนาดใหญ่ในระยะยาวนะคะก็ส่งผลทำให้ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนกับการสร้างเขื่อนจำนวนมากที่จีนตอนนี้ค่ะทำให้แม่น้ำโขงของเราทำไมคะมีปัญหาเรื่องของการน้ำไหลช้าลงหรือว่าเรื่องของการที่น้ำเนี่ยท่วม ขึ้นลงไม่เป็นไปตามปกติคือขึ้นอยู่กับการปล่อยของเขื่อนเพราะฉะนั้นโดยระยะยาวแล้วนะคะลักษณะของการสร้างเขื่อนเนี่ยไม่เกิดประโยชน์นะไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นระยะยาวนี่นะคะไม่ดีค่ะ ยาวเขาไม่ดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เก็บไว้ก่อน question mark เก็บไว้ ต่อมาค่ะข้อ2บอกว่าให้การจัดสร้างท่อส่งน้ำเพิ่มเติมคนจะได้ใช้น้ำได้ใช่ไหมคะเป็นการแก้ไขวิกฤตว่าทำไมเราไม่มีน้ำใช้นั่นเองอันนี้ก็ถูกต้องเลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อ3บอกว่าให้บำบัดน้ำเสียทำการบำบัดน้ำเสียก่อนถูกต้องเลยเพราะว่าทำให้อะไรคะน้ำที่ปล่อยลงไปในแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยไม่สูญเสียใช่ไหมคะไม่เสียเราสามารถเอามาใช้งานได้ต่อมาค่ะข้อ4บอกว่ามีการฟื้นฟูการใช้ประโยชน์และแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับแหล่งน้ำอันนี้ก็ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะข้อที่ควรจะแนะนำให้กรมทรัพยากร น้ำแก้ไขวิกฤตการณ์น้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อ1ขอโทษค่ะข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4สำหรับข้อ1เนี่ยที่ไม่แนะนำเพราะว่าในระยะยาวนะคะการสร้างเขื่อนเนี่ยจะส่งผลตามมาอีกหลายประการทั้งเรื่องของการไหลกระแสน้ำที่เปลี่ยนไปเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ราบนะคะที่จะถูกกักเก็บไว้อยู่ในแค่บนเขื่อนเท่านั้นอันนี้ก็คือจะมีผลในระยะยาวนั่นเอง เพราะนั้นสิ่งที่ควรแนะนำจะมีแค่ข้อ2ข้อ3ข้อ4คือเรื่องของการจัดสร้างท่อส่งน้ำเพิ่มเติมการบำบัดน้ำเสียแล้วก็การฟื้นฟูการใช้ประโยชน์และแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำนั่นเองค่ะข้อนี้ก็เลยตอบข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4นะคะข้อ96ค่ะเรื่องของกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะถามว่าการควบคุมป้องกันมลพิษตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช2535ครอบคลุมมลพิษในด้านใด ในปี2กฎหมายฉบับนี้นะคะซึ่งเป็นกฎหมายแกนกลางของเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยนะคะก็ครอบคลุม มลพิษทั้งหมด3มลพิษค่ะคือมลพิษทางเสียงอากาศแล้วก็ทางน้ำนั่นเองนะคะแล้วก็มาดูกันข้อ1ทางน้ำเนี่ยมีทางดินไม่มีนะคะทางเสียงมีค่ะแล้วทางอากาศก็มีเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็นตอบข้อ1นะคะแล้วก็ข้อ3แล้วก็ข้อ4นั่นเองคือครอบคลุมเรื่องน้ำเสียงอากาศนะคะ1 3 4ส่วนข้อนี้เป็นความจำเนาะถ้าจำได้ก็ตอบได้จำไม่ได้ก็ตอบไม่ได้นะคะ17ค่ะถามว่าการเปิดโอกาสนะคะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการประเมินสิ่งแวดล้อมมีผลดีอย่างไรค่ะข้อ1บอกว่าประชาชนสามารถโต้แย้งผลการประเมินได้2ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการ3ประชาชนได้รับทราบผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโครงการ4ประชาชนได้รับทราบมาตรการการแก้ไขหรือลดผลกระทบอันอาจจะเกิดขึ้น น้องๆสังเกตนะคะอันนี้เป็นโจทย์วิเคราะห์เหมือนเดิมเลยเรื่องของเกี่ยวกับการเปิดโอกาสให้ ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมประเมินสิ่งแวดล้อมในโครงการที่เกิดขึ้นทั้งหลายนะคะ โจทย์แนวนี้เนี่ยน่าจะออกอีกเพราะว่ามีข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องของถนนตัดขึ้นเขาใหญ่ใช่ไหมที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินสิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะ น่าจะออกอีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่เก็งไว้ มาดูค่ะเขาถามหาว่ามีผลดีอย่างไรข้อ1บอกว่าเอาไว้โต้แย้งได้การที่เราจะไปโต้แย้งว่ามันถูกหรือมันผิดเนี่ยมันใช่ข้อดีไหมคะมันก็ไม่ใช่ข้อดีใช่ไหมเพราะว่าผลประเมินเนี่ยมันต้องออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วผลประเมินเนี่ยประเมินตามความเป็นจริงอยู่แล้วใช่ไหมการที่เราจะไปโต้แย้งเนี่ยไม่ใช่ผลดีแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ2บอกว่าเพื่อที่จะรับทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการนั้นๆอันนี้ถูกต้องเลยทำให้ประชาชนเนี่ยรับทราบข้อเท็จจริงไม่ต้องไปฟังข่าวล่ำข่าวลือมาว่าเดี๋ยวเขาจะทำตรงนู้นเดี๋ยวเขาจะทำตรงนี้ได้รับทราบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่จริงๆเลย ข้อ3บอกว่าจะได้รับทราบผลกระทบทราบผลกระทบใช่ไหมคะก็ถูกต้องเลย เป็นผลดีใช่ไหมทำให้เราทราบว่าเกิดโครงการนี้แถวบ้านเราเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างในแง่บวกอย่างไรในแง่ลบอย่างไรนะคะ ข้อ4บอกว่าจะได้รับทราบมาตรการแก้ไขพอเรารู้ว่าโครงการนี้เกี่ยวกับอะไรมีผลกระทบอย่างไรก็มาดูมาตรการแก้ไขที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งเนาะเพราะนั้นข้อนี้ถามว่าอะไรเป็นข้อดีบ้างก็ตอบข้ออะไรคะตอบข้อ2ใช่ไหมคะแล้วก็ตอบ3แล้วก็4ค่ะ คือทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบสิ่งที่ว่าเขาจะกำลังจะทำอะไรมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีการแก้ไขอย่างไรนั่นเองตอบ2 3 4นะคะ 98 ค่ะถามว่าใครค่ะใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมในการสร้างสรรค์สิ่งวัฒนธรรมนะคะ เอาสิ่งแวดล้อมนะสร้างสรรค์วัฒนธรรมข้อ 1 ค่ะชาวรัสเซียจับปลาสเตอร์เจียนเพื่อนำไข่มาทำคาเวียร์ข้อ 2 ชาวเบดูอินในคาบสมุทรอาหรับเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนข้อ 3 ชาวสแกนดิเนเวียนำไม้สนมาแปรรูปเป็นวัตถุก่อสร้างเป็นวัสดุก่อสร้างนะคะข้อ 4 ชาวอินเดียพื้นเมืองในประเทศเปรูนะคะเพาะปลูกธัญพืชแบบยังชีพนั่นเอง เรามาดูกันนะทีละข้อเลยเริ่มจากข้อ 1 ค่ะบอกว่าชาวรัสเซียเนี่ยจับปลาสเตอร์เจียนเอาไข่มาทำคาเวียร์ลักษณะคือเราต้องจากสิ่งแวดล้อมใช่ไหมแต่ปลาสเตอร์เจียนเนี่ยเป็นลักษณะของทรัพยากรเป็นทรัพยากรนะคะทรัพยากร เพราะฉะนั้นนี้ไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะข้อ 2 บอกว่าชาวเบดูอินในคาบสมุทรอาหรับนะคะเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนการเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนเนี่ยเกิดจากอะไรคะเกิดจาก เป็นวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่าใช่การเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าน้องๆลองนึกซิการเลี้ยงสัตว์เป็น การเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนนะคะเขาเลี้ยงเพราะว่าเขามีวิถีชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วนี่มีวิถีชีวิตแบบเร่ร่อนใช่ไหม เป็นชนเผ่าที่อพยพไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่เนี่ยเป็นลักษณะของทะเลทรายใช่ไหมคะ เพราะนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะไม่ได้เอาสิ่งแวดล้อมมาสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะคะแต่ว่าบีบบังคับให้ต้องทำตามแค่นั้นเองต่อมาค่ะข้อ 3 บอกว่าชาวสแกนดิเนเวียนะคะนำไม้สน มาแปรรูปเป็นวัสดุก่อสร้างอันนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมคือ บริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณทำไมคะแถว ลักษณะของนอร์เวย์ใช่ไหมเป็นบริเวณที่มีป่าเป็นป่าแบบป่าเมืองหนาวเป็นลักษณะของไม้สนป่าสนป่าไทก้าเป็นต้นก็เลยทำให้เป็นลักษณะของวัสดุก่อสร้างของประเทศเขากลายเป็นวัฒนธรรมว่าในแถวนั้นนะคะ วัฒนธรรมใช่ไหมคะ ว่าแถวนั้นเขาจะต้องสร้างบ้านแบบเป็นลักษณะของไม้สนเพื่อให้ ต่อสู้กับลมหนาวได้ ต่อสู้กับลมหนาวได้เป็นลักษณะบ้านแบบทึบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องต่อมาค่ะข้อ 4 บอกว่าชาวอินเดียในพื้นเมืองในเปรูนะคะเพาะปลูกอย่างทางชีพก็เป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม เพาะธัญพืชอย่างแบบยังชีพนะคะใช้ลักษณะของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมใน พื้นที่เพื่อมาสร้างวัฒนธรรมของตัวเองว่าเราจะเป็นลักษณะของการกินธัญพืชนะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ 3 กับข้อ 4 ค่ะ ตอบ 3 กับ 4 ได้เลย ข้อ 99 ค่ะถามว่ารัฐนะคะสามารถดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างค่ะ 1 ค่ะจัดตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมรัฐสามารถทำได้ไหมทำได้นะคะในเมืองไทยมีการทำแล้วครั้งแรกในปี 2535 มีการจัดสรรงบประมาณนะคะสมทบกองทุนตั้งแต่งบประมาณปีละประมาณ500ล้านบาทนะคะวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเอาไว้ให้ลักษณะเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับกู้ยืมหรือว่าร่วมลงทุนในเรื่องของการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียระบบเรื่องของการกำจัดของเสียส่วนรวมของราชการหรือว่าลักษณะของเอกชนที่มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนนั่นเองอันนี้คือการจัดตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมที่เคยสร้างขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการออกกฎหมายสิ่งแวดล้อมอันนี้แน่นอนเลยกฎหมายที่สำคัญก็มีตั้งแต่ของปี พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 ใช่ไหมซึ่งเป็นข้อเมื่อกี้ที่เราทำไปนะที่ถามว่ามีมลพิษอะไรบ้างนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของกฎหมายที่รัฐบาลออกมานะคะในข้อ 96 นะ แล้วดูอันที่ 3 ค่ะผลิตนักวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้รัฐไม่สามารถทำได้นะการผลิตนักวิจัยนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของสถานศึกษาใช่ไหมสถานศึกษาหรือว่าสถาบันทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะ ต่อมาค่ะข้อ 4 มีการจัดประชุมสัมมนาระดับชาติด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้เคยจัดแล้วนะคะเป็นลักษณะของการสัมมนาประชุมของรัฐมนตรีอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมนะเคยจัดอยู่แล้วครั้งล่าสุดก็จะตอนประมาณ ปี 2550 นะคะมีหลายๆประเทศเนี่ยมาสัมมนารวมกันนะคะมีการพบปะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันเกี่ยวกับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองตอนสุดท้ายนี้ปี 2550 เนาะเพราะนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะก็จะมี 3 ข้อคือข้อ 1 ค่ะจัดตั้งกองทุนมีการออกกฎหมายแล้วก็มีการจัดประชุมสัมมนาระดับชาติด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองคำตอบอันนี้ก็เลยตอบข้อ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ สุดท้ายกันค่ะข้อสุดท้ายแล้วเนาะอีกนิดเดียวเองจะเสร็จแล้ว ข้อ 100 นะคะถามว่าในฐานะพลเมืองไทยคนหนึ่งท่านจะปฏิบัติตนเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างไรจึงจะเหมาะสมนะคะ ทำอย่างไรจึงจะเหมาะสมในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็คุณภาพสิ่งแวดล้อมและการอนุรักษ์นะคะ ข้อ 1 ค่ะบอกว่าฝึกให้มีนิสัยประหยัด 2 ถ่ายสารอันตรายใส่ภาชนะใหม่ที่ปิดมิดชิด 3 ช่วยกันปลูกและดูแลต้นไม้สาธารณะ 4 ทิ้งแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วลงในถังขยะสำหรับมูลฝอยทั่วไป มาพิจารณาทีละข้อนะว่าข้อไหนเนี่ยจะเป็นหน้าที่ที่น้องๆทำแล้วสามารถอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม ดูข้อที่ 1 ก่อนค่ะบอกว่าประหยัด เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าประหยัดอะไรอาจจะประหยัดเงินเฉยๆก็ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ผิดค่ะไม่เกี่ยวข้องเราไม่รู้ว่าเขาประหยัดอะไรใช่ไหม ต่อมาค่ะข้อ 2 บอกว่าถ่ายสารอันตรายใส่ภาชนะใหม่ที่ปิดมิดชิดอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าถ้าเราเก็บในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจทำให้สิ่งแวดล้อมทำไมคะเกิดสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษเกิดขึ้นได้ใช่ไหมเพราะเป็นสารอันตรายใช่ไหม ต่อมาค่ะข้อ 3 บอกว่าช่วยกันปลูกและดูแลรักษาต้นไม้สาธารณะอันนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าคำว่าต้นไม้นี่คืออะไรคะช่วยให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้นใช่ไหมมีสภาพเขียวๆมากขึ้น ต่อมาค่ะข้อ 4 ค่ะทิ้งแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วลงในถังขยะสำหรับมูลฝอยทั่วไปอันนี้ผิดเลยแล้วต้องทิ้งลงอะไรคะทิ้งในขยะมีพิษใช่ไหมทิ้งในถังขยะมีพิษ ถังขยะมีพิษ ถังขยะมีพิษนะไม่ใช่มูลฝอยทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นนี้ผิดค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือพลเมืองไทยคนหนึ่งเนี่ย ในฐานะที่น้องเป็นใช่ไหมก็น่าจะตอบข้อ 2 กับข้อ 3 ค่ะคือรู้จักถ่ายสารอันตรายใส่ภาชนะใหม่ที่ปิดมิดชิดแล้วก็ช่วยกันปลูกและดูแลรักษาต้นไม้สาธารณะนะคะข้อ 2 กับข้อ 3 เห็นไหมลักษณะข้อสอบเนี่ยทั้ง 50 ข้อที่น้องๆทำมานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการตอบแบบใหม่คือลักษณะว่าต้องตอบได้มากกว่า 1 ข้อ แต่ว่าการทำข้อสอบของน้องๆก็ยังคงเหมือนเดิม คือเราต้องอะไรคะอ่านโจทย์แล้วก็หา keyword ใช่ไหมว่าคำ keyword เนี่ยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร แล้วก็นึกถึงเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาพิจารณาทีละ choice การทำโจทย์แบบ part 2นะคะ การตอบแบบหลายคำตอบเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการอ่าน choice แค่นั้นเองว่าต้องอ่านทุกข้อ แล้วก็ห้ามข้ามนะคะ มีความรอบคอบแค่นั้นเอง น้องก็สามารถทำได้เหมือนกับการทำข้อสอบเก่าปกติเลยนะ ไม่ได้มีความแตกต่างเท่าไหร่เพียงแต่ว่าอาจจะสร้างขึ้นมาให้น้องๆสับสนแค่นั้นเอง แล้วก็เสียเวลาเรื่องของการฝนคำตอบเล็กน้อยนะคะ อาจจะสลับเรื่องมีไม่มีใช่ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นข้อระมัดระวังสำหรับโจทย์ part นี้ก็ถือว่าเป็นอันจบ O-NET ปี5253นะคะของวิชาสังคมศึกษาแล้ว ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่มีความฝันว่าเราอยากเป็นอะไรทำอะไรเนี่ยได้ทำตามที่ตัวเองฝันไว้และการเข้าในคณะที่ตัวเองอยากเข้าแล้วก็โชคดีในการสอบค่ะ พี่รู้ว่าทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำนะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆค่ะ เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ